สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับพีทพาชม รถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A นะวันนี้ก็มีรถดีๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นกระบะแคปพรีรันเนอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab แบบ open cab ได้เปิด cab ได้ ของ Toyota ก็คือ Smart Cab เป็นตัว Prerunner นะครับ สองจุดสี่ เจ เป็น สองจุดสี่ J Plus นะ ดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านี้ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับนะปรับไฟสูงต่ำได้ ห้า ระดับ นี่ออปชั่นก็ถือว่าเพียงพอนะนะครับ เก๋ไก๋ไม่เบานะครับ รูปร่างหน้าตาก็ตามสไตล์ของตัว รีโว่ นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ เป็นกระบะใช้งานนะครับ วิ่งงานทางไกลๆนี่ก็สะดวกสบายแหละนะครับ คุ้มค่าแหละนะครับ ขึ้นชื่อว่า Toyota ก็ใช้งานได้คุ้มค่า ใช้งานได้แบบมั่นใจอยู่แล้วนะอ่ะคันนี้เดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนนะครับ รถเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ กุญแจสำรองมีบุ๊กคู่มือ service ครบนะครับอ่าให้ดูในเรื่องของความเดิมเห็นไหมอันนี้น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยฝากระโปรงเดิมๆแท้จากโรงงานนะครับนะหนักเอาการอยู่นะครับนะเนี่ยนะครับสติ๊กเกอร์มอกอะไรอยู่ครบหมดนะครับ ก็คือรถเดิมๆนะครับคันนี้สวยๆเลย วันนี้เปิดเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ กับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เป็นตัว สองจุดสี่ J Plus นะระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปรับไฟสูงต่ำได้ ห้า ระดับนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner ด้วยนะ ปีโมเดล สองพันสิบหก นะครับเข้ามาดูสำหรับลูกค้าที่สนใจนะดูรอบนอกกันต่อนะครับ มาพร้อมยางนะครับ ขนาดพอสมควรเลยนะครับ เป็นล้อกระทะ สิบเจ็ด นิ้วนะเป็นยางดันลอปนะครับ ตัวนี้ สามสองสาม ไอ เอ ที สองสอง นะยางดันลอบ เอ ที สองสอง นะครับ ก็เหมาะสมดีนะครับ เพราะเขาเป็นตัวพรีเนอร์นะลายยางขนาดพอดีตัวนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะ มา สวยๆเดิมๆนะครับนะออปชั่นกระจก มองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับนะปรับองศาไฟฟ้าด้วยแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เห็นไหมที่กระจกมองข้างแล้วนะครับมือเปิดเป็นโครเมียม นะ คันนี้ก็ พร้อมใช้นะครับฟิล์มติดตั้งให้รอบคันบานหน้าเต็มมีกันสาดข้างมาให้ด้วย ไล่กันมายังมีติดตั้งในเรื่องของ rack roll bar มาให้เห็นไหม อันนี้ก็บรรทุก อุปกรณ์นะครับเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่า เกี่ยวกับงานได้เลยนะ ใส่ roll bar มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นตัว Prerunner นะครับ นะ ล้อกระทะขอบสิบเจ็ด นะครับสวยๆ ดอกยางก็เหลือเยอะนะครับนะหนวดยางยังเหลืออยู่เลย นะครับ ดูในส่วนของด้านหลังก็เน้นในเรื่องของรถเดิมๆไปก่อนนะครับรถมือสองคันนี้ก็ถือว่าเดิมๆสภาพเดิมๆเลย น็อตไม่เคยขยับ นะสีภายนอกบางเดิมทั้งคันออปชั่นนะครับไฟเบรกดวงที่สาม นะติดอยู่ที่ฝาท้าย นะนี่ก็คือการใส่ใจรายละเอียดนะครับของทางต้าก็คือเมื่อไฟเบรกดวงที่สามติดอยู่ตรงนี้มันก็จะไม่บดบังวิสัยทัศน์ นะเห็นไหมเราก็ใส่ roll bar ถ้าไปติดอยู่ตรง เก๋งนะครับพอบรรทุกหรือว่าพอใส่ roll bar ไปมันก็จะปิดเลย นะ อันนี้นะครับกระบะแม็กไลเนอร์ร่องรอยไม่มีเลยเห็นไหม นะครับใช้งานน้อยนะนะครับคันนี้ก็พร้อมใช้เลย นะครับคันนี้พร้อมใช้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัว Prerunner Smart Cab ไป ดูรอบคันกันไปนะครับคันนี้สวยๆดูรอบคันกันไปเลย สีบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถนะครับไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเดินทางในชีวิตประจำวันหรือว่าในครอบครัวนะครับเป็นรถคันเดียวเนี่ยก็มองมาประมาณนี้นะครับยางอะไหล่ครบนะเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบ book service กุญแจสำรองมีครบคันนี้ พร้อมใช้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มค่าเห็นนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของออปชันด้านในกันบ้างนะครับภายในเป็นยังไง สำหรับตัว สองจุดสี่ เจ Plus นะครับ นี่เปิดได้กว้างนะครับเพราะว่าเขาเป็น Smart Cab นะครับ นะ ให้ดูนะครับในส่วนของประตูนะครับไม่ว่าเป็นซอกด้านในนะเห็นไหม ซอกในเดิมๆโรงงานนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ความสวยความงามนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถเดิมๆนะเดิมแท้โรงงานเนี่ยนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับโทรสอบถามหรือว่าทักไลน์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้นะครับติดต่อพีทมาได้เลยพีทเพชรยนต์นะครับนะ เบาะด้านหลังนะครับหุ้มหนังให้นะครับเบาะด้านหลังหุ้มหนังให้อย่างดีนะครับนะ ข้างล่างนี้ก็เป็นบล็อกใส่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับแม่แรงกุญแจ ต่างๆนะตัวนี้ก็ พนักพิงหลังนี่ก็ soft หนังมาอย่างดีนะครับสวยงามแล้วก็ถือว่าออกแบบดีนะครับ นะนั่งได้ไหมได้ได้นะครับกว้างขวางพอสมควรนะครับสำหรับตัว Prerunner นะครับนะ Prerunner นะครับ open cab ด้วย เบาะนะครับหุ้มหนังแล้ว นะครับเบาะหุ้มหนังแล้วนะครับตัวนี้ได้เบาะหุ้มหนังสีดำ นะเบาะนี้ก็ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับนะ ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วก็สูงต่ำได้ด้วยนะครับพวงมาลัย ปรับระดับได้นะครับสี่ทิศทางก็คือขึ้นลงเข้าออกเห็นไหม ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับนะเป็นแบบออโต้แล้วนะครับปรับไฟหน้าสูงต่ำได้ห้าระดับหกระดับนะครับนะสบายๆ นะกุญแจรีโมทนะครับแบบ jackknife key นะครับ นะพร้อมระบบ Immobilizer มาให้นะครับป้องกันการโจรกรรม นะครับ ที่ปัดน้ำฝนแบบ ตั้งหน่วงเวลาสามจังหวะเห็นไหมสามจังหวะได้ อันนี้ก็เป็นจอเครื่องเล่น front เดิมๆนะครับสำหรับตัว รีโว่ ก็จะได้ front นี้แล้วนะครับเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้นะครับ ซี ดี พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้มาหมดนะครับ นะ Air Manual ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายทนทานด้วยนะครับเป็น Air Manual นะครับเกียร์ Manual หก speed นะคันนี้นะครับ พร้อมโหมดขับขี่ Eco Mode Power Mode นะครับ เบรกก็เป็น mechanic นะครับเบรกเหมือนรถเก๋งสวยๆนะ ดูเพดานนี่ก็ยังกิ๊กๆอยู่เลยนะครับสวยๆอยู่เลยนะคันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับได้รถสภาพแบบนี้ไปปี สองพันสิบหก ด้วย ราคาก็ ไม่ได้แรงนะครับคุ้มค่ากับราคาแน่นอนคันนี้สวยๆ นะสำหรับลูกค้าที่อยากดูเลขไมล์ นะให้ดูเลขไมล์ก่อนคันนี้ นะ รถใช้งานปกตินะครับ ก็จะเนี่ยประมาณ แสนหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นเก้านะครับ นะหนึ่งแสนหกนะครับปีสองพันสิบหก ใช้งานปกติใช้งานดีเช็คศูนย์เช็คระยะได้นะครับนะตรงตาม ที่กำหนดดูแลดีนะครับ book service คู่มือคู่มือครบแล้วก็กุญแจสำรองก็มีครบให้สำหรับคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นะครับดีครับสนุกแน่นอนนะใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับใช้งานในงานได้นะครับคันนี้สวยๆเข้ามาดูมาชมกันหรือติดต่อพีทโดยตรงมาได้เลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากนะครับกระบะ Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบหก ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ไว้พิจารณาหนึ่งคันนะครับก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ